โอ้ยมีจักรจันทร์ด้วย จักรจันทร์พี่น้อง ดูดิปีกตายแล้ว ปีกเขา นี่ เราเดินตามชายหาดเราก็จะมีอะไรให้ดูใช่ไหมคะ อันนี้คือหมวกคนใส่เล่นน้ำแล้วก็หลุด ตกน้ำไป แล้วก็ จะมีหอยมาเกาะนะคะ แล้วก็คลื่นก็จะซัดเขาขึ้นมา ดูดิ โอ้โห เป็นแบบว่า แฟชั่นเลย <laughs> สวยงามดี ปะเราเดินต่อ เดินดูอะไรอีกเยอะแยะริมหาด มีอะไรให้ดูอีกเยอะเลย เช้าเช้า แดดยังไม่ร้อนค่ะ ตอนนี้7 โมงค่ะ คลื่นแรงมากวันนี้คลื่นขึ้นสูงนะคะ ปกติคลื่นจะอยู่ นู่นประมาณโน่นนะ วันนี้ทำไมคลื่นขึ้นเร็วจัง เปลือกหอย นี่เปลือกหอยสวยงาม เต็มเลย เปลือกหอย เสียงคลื่น ลมแรง เสียงคลื่น นี่คืออะไรเอ่ย เซฟ นี่คืออะไรคะ ไม่รู้ อะไรไม่รู้ของ เขาหล่นหรือเปล่า อันนี้ก็จะลิ้นทะเลนะคะ เนี่ยลิ้นทะเลเนาะเขาเรียกลิ้นทะเล ใช่ ลิ้นทะเล ทำไมลิ้นทะเลมันเกิดจากอะไร เป็นปะการังไหม เป็นปะการังชนิดหนึ่งไหม ขยะเยอะนะพี่น้อง ขยะพี่น้องจ้ะ โอ้ย นี่ หอย หอยเป็นพวงเลย มันเกาะตามต้นไม้ไหมหอยโอ้ย คลื่นซัด อยู่ทะเลก็จะเดินชมทะเลอย่างนี้แหละพี่น้อง อยู่เขาก็จะปีนเขาขึ้นเขา โอ้อีกอาทิตย์เดียวก็ได้กลับสวีเดนแล้ว เร็วจังเนาะ ดูดิน้ำก็ขึ้นมาเนี่ยถึงนี่เลย คลื่นแรงมากเลย ไป กลับขึ้นไปเดินข้างบน สวนดอกไม้ไม่มีดอกไม้มันร้อนมาก ไอ้ อู้คลื่นแห้งคักพี่น้องเอ้ย ดูดิ คลื่นแรงมาก คลื่นแห้งมาก จนน้ำเป็นฟองแหม คลื่นแบบ ซัด ฝั่ง อย่างแรง ดูดิ ตรงนี้ น้ำมาถึงขอบเลย อ๋อ มีขยะอีกต่างหาก อู้ ขยะอลอดเลย คลื่นมันซัดขยะมาริมขอบนะพี่น้อง ชิงชอบฟัง ไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ